เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
13 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจ่าจากสำนักข่าว INN ค่ะเริ่มต้นกันที่กระทรวงสาธารณสุขและกทมยอมรับนะคะวัคซีนขัดข้องปัดขัดแย้งกันค่ะยืนยันคนลงทะเบียนไว้ได้ฉีดวัคซีนแน่ด้านเลขาธิการสมช.ลั่นไม่เอี่ยวการเมือง พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เลขาธิการสมช.พร้อมด้วยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคและพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากทม.แถลงชี้แจงกรณีการจัดสรรวัคซีนโควิด -19 ที่มีปัญหาในขณะนี้โดยอธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่าวัคซีนจะมีการทยอยส่งมาเป็นงวดๆตามที่มีการทำสัญญาไว้กับบริษัทผลิตวัคซีนซึ่งที่ผ่านมาได้มีการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มต่างๆเพื่อให้สามารถดำเนินการขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ด้านพลตำรวจเอกอัศวินยอมรับว่าอาจจะขัดข้องทางเทคนิคจากผู้ผลิตวัคซีนทางกทม.จึงแก้ปัญหาด้วยการเลื่อนฉีดวัคซีนออกไปหากได้รับวัคซีนมาก็จะเร่งดำเนินการฉีดให้ประชาชนที่ลงทะเบียนไว้เร็วที่สุดขอประชาชนอย่าเป็นกังวลทางนี้ยืนยันว่าเรื่องการจัดสรรวัคซีนไม่ได้มีความขัดแย้งกันระหว่างหน่วยงานซึ่งที่ผ่านมาทางกระทรวงแรงงานและกระทรวงสาธารณสุขได้มีการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนพร้อมขอบคุณที่ช่วยแบ่งเบาภาระให้กับกทม.ไปบ้างแล้วนอกจากนี้ผู้ว่ากทม.ยังตอบคำถามถึงการป้องกันความสับสนของประชาชนโดยยืนยันค่ะว่าไม่มีความสับสนเป็นไปตามที่ได้มีการแถลงข่าวไปแล้วและย้ำว่าไม่มีปัญหาเพราะกระทรวงสาธารณสุขเองยังไม่ได้รับวัคซีนจากบริษัทผู้ผลิตไม่ใช่ความผิดของกระทรวงสาธารณสุขพร้อมกับยืนยันด้วยว่ากิจการที่มีการผ่อนคลายในกทม.จะมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ ขณะที่พลเอกณัฐพลได้ขออภัยประชาชนที่ถูกเลื่อนการฉีดวัคซีนแต่ยืนยันว่าทุกคนที่ได้ลงทะเบียนไว้แล้วจะได้รับการฉีดเป็นอันดับแรกทันทีที่วัคซีนมาและยังยืนยันแผนการฉีดวัคซีน6ล้านโดสในเดือนมิถุนายนเป็นไปตามแผนเดิมแม้จะมาล่าช้าก็ตามแต่ยังอยู่ในกรอบเดือนมิถุนายนและในเดือนกรกฎาคมจะมาอีก10ล้านโดสตามเป้าของรัฐบาลเพื่อให้ประชาชน50ล้านคนได้รับวัคซีนเข็มแรกเดือนกันยายนเร็วสุดและช้าสุดไม่เกินเดือนตุลาคมเพราะต้องรอการตรวจสอบคุณภาพเพื่อความปลอดภัยแต่เชื่อว่าจะใช้เวลาไม่นานค่ะพร้อมกับย้ำด้วยว่าการทำงานที่ผ่านมามีการประสานงานร่วมกันทุกหน่วยงานและย้ำว่าไม่มีประเด็นการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องทุกคนทำงานตามกรอบของสบคค่ะ ขณะที่ล่าสุดนะคะกทม.ค่ะประกาศผ่อนคลายมาตรการเปิดกิจการและกิจกรรม5ประเภทเปิดได้ในวันนี้ค่ะ ที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานครครั้งที่ 16/2564 นะคะมีมติเห็นชอบมาตรการผ่อนคลายการดำเนินกิจการและกิจกรรมในพื้นที่กรุงเทพมหานครเพื่อช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 อยู่ในระดับที่ควบคุมได้ประกอบกับประชาชนได้รับการฉีดวัคซีนไปเป็นจำนวนพอสมควรโดยเฉพาะผู้ประกอบกิจการทั้ง 5 สถานที่ซึ่งมีมติให้มีมาตรการผ่อนคลายดังนี้ 1. พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑสถาน พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น รวมถึงพิพิธภัณฑ์ในลักษณะเดียวกัน แหล่งประวัติศาสตร์ โบราณสถาน โดยมีมาตรการทางสังคม ทางสาธารณสุขนะคะ อย่างเคร่งครัดค่ะ 2. สวนสาธารณะ สวนพฤกษศาสตร์ต่างๆ ห้ามใช้เพื่อสันทนาการอื่น ยกเว้นเดินและวิ่ง 3. คลินิกเวชกรรมเสริมความงาม มีมาตรการป้องกันโรค ซึ่งถูกกำกับใกล้ชิดโดยแพทย์ 4. สถานประกอบการเพื่อสุขภาพ เฉพาะกิจการสปาเพื่อสุขภาพ กิจการนวดเพื่อสุขภาพ อนุญาตเฉพาะการนวดฝ่าเท้า 5. ร้านทำเล็บและร้านสัก ต้องสวมหน้ากากอนามัยได้ตลอดเวลา ห้ามกระทำบนใบหน้า ทั้งนี้ให้เริ่มตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายนเป็นต้นไป ในส่วนของสถานที่และกิจการประเภทอื่น ซึ่งมีคำสั่งปิดไปก่อนหน้านี้ ให้ปิดต่อไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 ค่ะ ปิดท้ายกันที่ปปช.ยอมรับนะคะว่าเตรียมที่จะสอบจัดซื้อจัดจ้างทำเสาไฟฟ้าประติมากรรมราคาแพงในหลายพื้นที่ของประเทศไทย นายวรวิทย์สุขบุญเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ค่ะกล่าวถึงกรณีการจัดสร้างเสาไฟฟ้าประติมากรรมต่างๆที่มีราคาแพงทั่วประเทศนะคะว่าได้สั่งการให้ปปช.จังหวัดต่างๆรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามีความคุ้มค่ากับประชาชนมากน้อยเพียงใดส่วนรายละเอียดว่าเหมาะสมหรือไม่นั้นขอให้ดูผลจากการตรวจสอบก่อนยังไม่ขอพูดไปก่อนล่วงหน้า ด้านนายนิวัฒชัยเกษมมงคลโฆษกปปช.กล่าวนะคะว่าการตรวจสอบต้องไปดูว่าการจัดซื้อจัดจ้างมีการฮั้วประมูลหรือว่ามีการรู้ราคาก่อนล่วงหน้าก่อนประมูลหรือไม่และต้องดูรายละเอียดว่ามีใครเกี่ยวข้องในการจัดซื้อจัดจ้างบ้างดูวัตถุประสงค์และความจำเป็นรวมทั้งการตั้งวงเงินงบประมาณว่าเหมาะสมกับราคากลางหรือไม่ยืนยันค่ะว่าเรื่องประติมากรรมเสาไฟฟ้าสามารถเทียบราคากลางได้ พร้อมกันนี้นายนิวัฒชัยกล่าวถึงความคืบหน้าการรื้อคดีกรณีอัยการสั่งไม่ฟ้องนายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือบอสขับรถชนตำรวจเสียชีวิตภายหลังจากที่นายกรัฐมนตรีได้ตั้งคณะทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริงและได้ส่งรายงานให้คณะกรรมการปปช.พิจารณาดำเนินการกับผู้ที่เกี่ยวข้องว่าเข้าข่ายเป็นการช่วยเหลือนายวรยุทธ์หรือไม่โดยได้พิจารณาสำนวนแล้วนะคะเห็นว่ามีมูลค่ะอยู่ระหว่างเสนอให้กรรมการปปช.ตั้งกรรมการไต่สวนผู้เกี่ยวข้องซึ่งพบว่ามีนับ10รายทั้งตำรวจและอัยการก่อนจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาและชี้มูลความผิดตามกระบวนการต่อไปค่ะ จบการเสนอข่าว 13:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.